นี่ครับเมนูเห็ดตะเห็ดตะไคร้บ่เบิ่นบ่คือกันเว้ย เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ดของไข่ เออเห็ดของ
ภาษาไทย บ่ฮู้คือกันภาษาไทยบ่ฮู้
วันนี้มาเยือนครัวบ้านหมอครับ เดี๋ยวรับชมขั้นตอนต่อไป ต้มน้ำแกงครับ
ใส่เห็ดเลยครับ
ใส่ปลาแดกจากทีมงานครัวบ้านหมอด้วยครับใส่ปลาแดกลงไป นี่ก็ใส่ รสดีไปหน่อยเพื่อความกลมกล่อม
ปลาแดกกับปลาแดกเจ้าของอย่างนี้
อืมปลาแดกเฮ็ดเอง
วัตถุดิบนี่เอาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ เฮ็ดก็เก็บอยู่นี่ เฮ็ดก็เก็บหลังบ้านนี่
โมโนคืออย่างนี้ ใส่ชูรสลงไปบัดนี้ แต่ว่าแซ่บอยู่หมู่นี้นะครับนี่
โอ้ใส่ไปนี่ก็แซ่บเลย
อ๋อ
นะครับ
นี่ก็ใส่เห็ดลงไปครับบัดนี้
ครับใส่ลงไปครับ
พอเห็ดสุกแล้วก็ใส่ใบผักติ้วกับใบผักอีตูลาว ถือว่าสุกเลยบัดนี้
เอาสดเลยมาครับ แล้วก็จวด
นี่ครับใส่เลย ครับสุกแล้วก็เลย
มาเตียวเขากี่ตัวไว้มัน ผักติ้วผักคุณตู โอ้หอม
ครับ
หอมขนาด
ครับครับเดี๋ยวผมชิมเบิ่งนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เอา
ตอนไข่กัน
ไข่
เอา
ไม่หอดนะครับ
เอ้ย
อืม ไปเฝ้าตายนะครับว่าได้กินแกงเห็ดไข่พวกหมอ ไปเฝ้าตายแซ่บอีหลีครับ
สุกแล้วนี่เขาคนสุกแล้ว เขาคนสุกแล้ว
นะครับแล้วโอ้ยเบิ่งหน้าตา วันนี้ได้การสนับสนุนจากครัวบ้านหมอนะครับ โอ
โอ้หอมห้อมเห็ดไข่ครับพี่น้องเอ้ย
ย